วันนี้เสนอเมนูผัดมะเขือม่วงใส่หมูสับเจ้า อันนี้คือมะเขือม่วง สมศรีหั่นเสร็จแล้วเนาะ เสร็จแล้วก็เอาแป้งโรย แป้งอเนกประสงค์ แป้งทอดกรอบ แล้วแต่เจ้า ใผมีแป้งอะหยังก็โรยไปเลย โรยๆ บ่ต้องโรยเยอะ โรยนิดเดียว ใส่น้อยเดียวก็ปอแล้วเจ้า เอาแค่มันเคลือบๆ เดี๋ยวเราจะเอาไปทอดเนาะ อันนี้น้ำมันฮ้อนแล้ว เราก็ลงกระทะไปทอด กลับด้านด้วยนะเจ้า กลับซ้ายกลับขวา เสร็จแล้วก็เอาขึ้นเลย ไม่ต้องทอดนานนะ ทอดแป๊บเดียว เสร็จแล้วก็เอาขึ้น เดี๋ยวเราจะไปผัดกั๋น เอาพริกกับกระเทียมใส่ลงไปเลยเจ้า ผัดให้หอม เสร็จแล้วก็ใส่หมูสับลงไป สมศรีจะไม่ค่อยใส่น้ำมันเยอะนะ เพราะว่าเป็นคนทำกับข้าวจะไม่ค่อยใส่น้ำมันเยอะเจ้า เสร็จแล้วก็ใส่ซอสลงไป ซีอิ๊วขาว น้ำนิดนึง มันจะได้มีน้ำคลุกกับข้าวเนาะ ใส่น้ำตาลนิดนึง ใส่ชูรสนิดนึง แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำเจ้า แค่นี้แหละ เสร็จแล้วหมูสุกแล้วนะ เราก็จะใส่มะเขือลงไป ถ้าใผมีใบโหระพาก็ใส่ใบโหระพานะคะ มันถึงจะมีสีสันแล้วก็หอมเนาะ แต่คุณสามีเปิ้นบ่กิ๋นโหระพา สมศรีก็เลยบ่ได้ใส่นะคะ สมศรีจะใส่แค่นี้แหละ เสร็จแล้วเรียบร้อย ใส่พริกไทยเหียนะเจ้า ใส่พริกไทยด้วยนะ จะใส่พริกแดงๆ ก็กั๋วมันเผ็ด ก็เลยบ่ได้ใส่หยังเลย ใส่เต้าอี้ละเจ้า แล้วก็ทำน้ำพริกน้ำป๋าไปหื้อเปิ้นเหีย อันน่ะ ง่ายๆ สไตล์สมศรีเนี่ย ไข่ก็บ่ได้ทอด เพราะว่าตะวากิ๋นไข่แล้ว แค่นี้ก็เสร็จแล้วเจ้า อร่อยเหรอ
But yeah, this is very good.
มะเขือยาว <laughs> What do you call that?
Is it aubergine?
เออ aubergine มะเขือยาว
Feels so nice because feel like fat or something.
คุณสามีบอกว่ามันอร่อย ชุบแป้งทอด Put powder and fry first.
Yeah. Some people also cut and put salt and wait for salt for take out water before they fry. Then they take off salt and then they cook.
อร่อยเหรอ อีหมูกิ๋นข้าวละ อีหมู hungry.
Everybody.
โอ้ he really hungry. กิ๋นข้าวบนโซฟาป๊าๆ <laughs> คนละฝั่งนะคะ ฝั่งเดียวกันได้
Yeah.
อีหมูมันขี้หวง กินเลยลูกกินเลย Only that.
Yeah. Good you not eat so much. Look, he go out so much, honey.
Okay.
I think I have to take him doctor tomorrow.
หมดจะขอกิน <laughs> เกลี้ยงแบบ